Vlad and Niki.
เฮ้ย <laughs> นี่คริส <laughs> โอ้ย วันนี้ร้อนจังเลย
อยากกินไอศครีมไหมครับ
อยากจ้ะ
ไปกันเลย
มาทำไอศครีมกันดีกว่า
โอเค เหลือง เจ๋ง แตงโม ว้าว โอ้เย่
Okay.
เดี๋ยว
พร้อมนะ ไปกันเลย โอ้ไอศครีมอยู่ไหนจ๊ะโอ้ขอบคุณนะจ๊ะโอ้สตรอเบอรี่ แม่ชอบไอศครีมจัง อ้า อือล่ะล่ะ
พาสต้าไหมครับพาสต้าไหมครับ
โอ้ขอบคุณนะจ๊ะเร็วเข้า
อ๋อ
Okay.
ชีส พร้อมแล้ว
โอ้ ขอบคุณนะจ๊ะคริส โอเคจ้ะ อร่อย <laughs> อร่อยมาก
อยากจะได้กาแฟไหมครับ
นิกกี้เป็นความคิดที่ดีมากเลยขอบคุณจ้ะ
คริสฉันอยากได้กาแฟโอเค นม
Okay.
กาแฟพร้อมแล้วนม ว้าว นม
อ๋อ ฮะ กาแฟเหรอขอบคุณนะจ๊ะลูกรัก ขอบคุณนะ ช็อกโกแลต ว้าว น่าอร่อย นี่หยุดนะ โอ้ อ่าฮะ โอ้โอเคมาทำสลัดผลไม้กันเลยดีกว่าไปกันเลย
เย้
แม่จะสอนวิธีทำสลัดผลไม้ให้นะลูกต้องมีแอปเปิ้ล และสำหรับลูก อย่านะมาใส่สตรอเบอรี่กับมะม่วงเพิ่มเข้าไปกันสวัสดีคริสชอบกินกล้วยหรือเปล่าจ๊ะฮัลโหล
ฮัลโหล
แล้วก็แตงโม
ว้าว
แอปเปิ้ลมะม่วงสตรอเบอรี่
แตงโม
และคริสเตียน ชดา อันนี้ของลูกและอันนี้ก็ของลูกนะ
ผมชอบสลัดผลไม้ผมด้วย 1 2 3สตรอเบอรี่ เฮ้ย ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ เฮ้ย พร้อมแล้ว ปี๊บปี๊บไอติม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 
โอ้ สวัสดี แม่ชอบสตรอเบอรี่ โอ้ดีเลย นี่จ้ะ แต่มันไม่ใช่ของจริงนี่นะ ขอโทษนะคะเอาอันนี้ก็แล้วกันน่ะ
เงิน
แม่อยากได้ไอศครีมของจริงอะ <laughs> เราจะต้องหาไอติมจริงๆซะแล้วสิ
เย้
โอเค โอเค เราต้องตรวจสอบส่วนผสม นมถั่วเหลือง น้ำตาล แล้วก็ไขมัน <gasps> คริส มันมีไขมันกับน้ำตาลเยอะเกินไปอะ
โอเคครับแม่
มาทำไอศครีมผลไม้ดีกว่า
ได้เลย สับปะรด
เราต้องมีสับปะรดนะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลสดๆ เราต้องมีแตงโมสดหนึ่งลูกนะจ๊ะ อันเนี้ยของลูก โอ้ ดีมากเลยจ้ะ
กล้วย
กล้วยสดๆ มาทำไอศครีมที่ดีต่อสุขภาพกันนะ
ครับ
เราจะต้องใช้แตงโมกับสับปะรด เย้ <laughs> ไม่มีน้ำตาล ไม่มีรสชาติ เราจะต้องใช้เครื่องปั่น
1 2 3 4
พร้อมแล้ว แตงโม สับปะรด สตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
โอเค อร่อย
เราพร้อมแล้ว
แน่นอนจ้ะ เราพร้อมแล้ว โอเค
ใช่ เนี่ย
ไฮยะ ได้เลย สดาน เอากีวีสดมาดีกว่า นี่ของลูกนะจ๊ะ แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าว ว้าว เป็นไอศครีมที่ดีต่อสุขภาพจริงๆเลย
เดี๋ยว ไอศครีม ไอศครีมหวัดดีคริส
พี่ขอไอติมหน่อยได้มะ
แตงโมสตรอเบอรี่แอปเปิ้ล
อยากกินแอปเปิลจัง พอไม่มีน้ำตาแล้วดีต่อสุขภาพนะ
ใช่
ว้าว ทำไอติมดีๆแสนอร่อยได้ที่บ้านเลยนะ บ๊ายบาย บายครับ
บายครับ